ต่อปั๊มเจ็คคู่นะครับตอนนี้อาการไม่ขึ้นนะครับเพราะว่าการต่อไม่ดีนะครับนี่ผมก็ ตัวนี้ตัวเปลี่ยนใหม่ตัวนี้ไม่ได้ซื้อมาเอาตัวเดิมนะครับแต่ว่าต้องพันใหม่ให้ดีๆนะครับ เพราะว่าเหล็กกับอันนี้มันไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่ ตัวนี้ผมก็ เปลี่ยน พันใหม่ทั้งหมดเลยครับข้อต่อตรงนี้พันใหม่หมดเลย นะครับ นี่เลย ก็เดี๋ยว มาใส่ข้อต่อตรงนี้นะครับพันเกลียวใหม่นะครับ นี้เป็นบ่อบาดาล3 นิ้วนะครับนี้เป็นปั๊ม1แรง นะครับก็เทคนิคการต่อนะผมจะ ใช้เทปกาวพันนี้แล้วก็พันนี้ นี่1 นิ้วนะครับนี้นิ้ว2ลดเหลือ6 หุนนะครับตัวนี้เหลือ ลดเหลือ1 นิ้ว นิ้ว2ลดข้อลดมา1 นิ้ว 1 นิ้ว ข้อลดมา6 หุน ต่อใส่ท่อ6 หุนตัวนี้กับตัวนี้ มันจะอยู่ลักษณะนี้นะเพื่อนนะ นี่ครับแล้วก็ที่เหลือก็ตัวหัวกะโหลกลงบาดาลเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับผม นี่น้ำแดงนะเพื่อนนะ นี่ เป็นสนิมครับอาจจะ เจาะลึกไปครับจะเจอน้ำเค็มครับผม นี่ก็ต่อเสร็จเรียบร้อยนะตัวนี้ฟิวนะกรอกน้ำ ถังนี้กรอกไม่เต็ม สาเหตุเกิดจากวาล์วรั่วนะครับเพื่อนครับวาล์วมันรั่ว วาล์วด้านล่างสุดนะครับรั่ว นะครับดูแรงดันนะ ถ้าเปิดขนาดนี้แรงดันขึ้นเลยศูนย์ไปครึ่งหนึ่งนะ แบบนี้นะ แสดงว่าน้ำเนี่ยไหลดีมากนะครับ แรงได้ ต่อไม่ฟิวไม่รั่วนะครับ น้ำจะพุ่งแบบนี้เลยนะ